สารคดีเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสาธารณรัฐอินเดีย สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ สืบเนื่องจากโครงการธรรมยาตรา 5 แผ่นดินลุ่มน้ำโขง ได้แก่กัมพูชา ไทย ลาว เมียนมาและเวียดนาม ที่สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2560 และครั้งที่ 2 เมื่อปี 2562 สามารถสร้างพลังศรัทธาและความสามัคคีของประชาชนทั้ง 5 ประเทศให้เกิดขึ้นได้อย่างกว้างขวางและยิ่งใหญ่ จึงนำมาสู่โครงการธรรมยาตราครั้งที่ 3 ภายใต้ชื่อ ธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุ มหานทีคงคาลุ่มน้ำโขง โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับสารีริกธาตุของพระสารีบุตร และพระมหาโมคคัลลานะจากประเทศอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในประเทศไทย ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึง 19 มีนาคมนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้กราบสักการะ ดังนี้ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง จากนั้นจะอัญเชิญไปประดิษฐานในส่วนภูมิภาค เริ่มจากภาคเหนือ วันที่ 5 ถึง 8 มีนาคม ที่หอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม ที่วัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานี และภาคใต้ วันที่ 15 ถึง 18 มีนาคม ที่วัดมหาธาตุวชิรมงคล หรือวัดบางโทง จังหวัดกระบี่ จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ เนื่องในโอกาสอันสำคัญนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเสริมสร้างสันติธรรมให้เกิดขึ้น ทั้งในระดับประเทศและในระดับนานาชาติ เพ็ญศิลป์สมเนียมรายงาน